สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ในช่องของน้องฝนเสรีไทยรถสวยนะคะ น้องฝนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะน้องฝนมีรถเข้ามาใหม่นะคะ เป็นรถครอบครัวอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่พี่ๆเขาตามหากันอยู่นะคะ นี่ตอนนี้เข้ามานะคะสองคันกันเลยทีเดียวนะคะ ใครที่สนใจนะคะสำหรับรถยนต์มือสองเกรด A นะคะ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องฝนด้วยนะคะพี่ๆเข้ามาแล้วก็พูดคุยกันได้คอมเมนต์กันได้สอบถามกันได้นะคะ ว่าใครสนใจรถคันไหนรุ่นไหนอยู่สอบถามน้องฝนได้เลยนะคะพี่ๆวันนี้นะคะ Isuzu Mu X เครื่อง สามจุดศูนย์ DVD Navi นะคะ ปี สองพันสิบแปด ทั้ง สอง คันนี้เลยนะคะ ไมล์เริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดหมื่น กว่าเท่านั้นนะคะ เจ็ดหมื่น นิดๆเท่านั้นนะคะพี่ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ หมื่นหนึ่งพัน นะคะ หมื่นหนึ่งพัน ประวัติดีก็ฟรีดาวได้เลยนะคะพี่ประวัติดีฟรีดาวได้เลยนะคะ พี่ๆคนไหนที่สนใจอยู่นะสำหรับรถครอบครัวผ่อนเบาๆผ่อนไม่หนักนะคะ ออกรถกับน้องฝนเพียง เก้าเก้าเก้า นะคะ วันนี้ฝนจัดมาให้แล้วนะคะ พี่รถสภาพสวยเกรด A แน่นอนกันเลยค่ะ ใครที่สนใจทักหาน้องฝนได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า ทักกันเข้ามาได้นะคะ สอบถามได้นะคะ ไม่ซื้อไม่ว่าอยากซื้ออยากสอบถามก็ inbox กันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆคันแรกนะคะนี่คันนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูคันนี้กันก่อนนะคะ Isuzu Mu X นะคะ สามจุดศูนย์ นะจ๊ะ DVD Navi ปี สองพันสิบแปด คันนี้สภาพสวยเดิมโรงงานสวยเดิมป้ายแดงด้านหน้านะคะ ไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะพี่ ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ ดวงไฟนี่เลย สภาพสวยแน่นอนนะคะ เปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้งสี่เส้นนะคะล้อแม็กเดิมโรงงานนะคะ มีบันไดขึ้นให้นะคะ นี่ สภาพสวยมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในนิดนึงนะจ๊ะ นี่ค่ะพี่ๆ นี่ ภายใน นี่เบาะไม่มีรอยขาดไม่มีรอยย่นนะจ๊ะ เบาะเดิมโรงงานเบาะเดิมป้ายแดงนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะจ๊ะ หน้าจอเครื่องเสียงวิทยุใช้งานได้ปกตินะคะแอร์เกียร์ออโต้นะคะ เบรกมือธรรมดานะคะ มีที่วางแก้วน้ำให้สองช่องนะคะ เบาะนี่เบาะไม่สภาพสวยไม่มีรอยขาดนะคะ มีเล็กๆน้อยๆตรงนี้นะคะ แต่ขอคนรับได้นะคะ ไม่ส่งผลต่อการใช้งานอย่างแน่นอนนะจ๊ะพี่ๆไม่ส่งผลต่อการใช้งานนะคะ มั่นใจได้เลยนะจ๊ะ ออกรถไปไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะ นี่ตรงนี้มีที่เก็บตังค์ด้วยไม่ใช่ มีที่ใส่แว่นให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ มีหน้าจอทีวีมาให้นะคะ สภาพสวยมากๆเลยค่ะพี่ๆจ๋า นี่ สภาพสวยมากๆนะคะ ตัวนงตัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยขยับนะจ๊ะ น็อตเดิมโรงงาน น็อตเดิมป้ายแดงนะคะ นี่ สภาพสวย ดีไซน์ดีนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ดีไซน์ดีสภาพสวยนะคะ อ่ะ นี่ เบาะไม่มีรอยขาดไม่มีรอยย่นนะจ๊ะ เบาะด้านหลังก็สภาพสวยนะคะพี่ นี่ค่ะ เบาะก็ไม่มีรอยขาดไม่มีรอยย่นสภาพสวยเหมือนกันเลยนะคะ หน้าจอมีหน้าจอให้ด้วยนะจ๊ะพี่สภาพใหม่เอี่ยม ตรงนี้ก็พับ เก็บอะไรได้หมดเลยนะคะ พี่พับเก็บได้หมดเลยนะคะ นี่เลย อ่า พี่ๆคนไหนที่สนใจอยู่นะจ๊ะสำหรับรถครอบครัวนะคะ Isuzu Mu X นะจ๊ะ ใครที่สนใจนะคะ ออกรถกับน้องฝนเพียง เก้าเก้าเก้า เท่านั้นนะคะขับฟรี เก้าสิบ วันนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีนะคะ สองครั้งนะคะ หนึ่งหมื่นกิโลนะคะ แล้วก็ ใครที่สนใจนะคะ ก็ทักหาน้องฝนได้นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า ทัก inbox กันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ร้านนะคะ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ว่า รถของเราไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ ไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ พี่มั่นใจได้นะคะ ออกรถไปไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะพี่ๆจ๋า ใครไม่ว่าอยู่จังหวัดอาณาอะไรนะคะ อยากจะออกรถกับน้องฝนออกได้ทุกจังหวัดค่ะ ให้มีแหล่งที่มาของรายได้ให้ชัดเจนนะคะ ก็สามารถออกรถกับน้องฝนได้แล้วนะคะ พี่ ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ สนใจคันไหนรุ่นไหนอยู่ก็ inbox กันเข้ามาได้นะคะ รถทุกคันนะคะ เรารับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นะคะ รับประกันโครงสร้างหลักรถไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคันกันเลยนะคะพี่ๆจ๋าอ่ะ นี่ นะด้านหลังเดี๋ยวให้ดูด้านหลัง นี่ นี่ค่ะพี่ๆสวยนะจ๊ะ มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะ มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ นี่จ้ะ อ่า หรือจะเป็น Fortuner ก็มีนะคะ Toyota Fortuner ก็มีนะจ๊ะ มีให้เลือกนะคะ เผื่อพี่ๆคนไหนที่หาอยู่นะคะ ในส่วนของรถครอบครัวอีกหนึ่งรุ่นนะคะ Toyota Fortuner นะจ๊ะพี่ ทางร้านก็มีนะจ๊ะ มีทั้งสีบรอนซ์และสีขาวเลยนะคะ มีทั้งสีบรอนซ์และสีขาวเลยนะคะ Toyota Fortuner นี่ค่ะ นี่เลยจ้ะพี่จ๋า คันนี้นะคะ Toyota Fortuner นะจ๊ะ เอ่อ สองจุดสี่ V Navi นะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ นี่ค่ะ รถมือเดียวป้ายแดงสภาพสวยเหมือนกันเลยนะจ๊ะ ยางเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้นนะคะ มีบันไดข้างขึ้นให้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในนิดนึงนะคะ นี่ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เครื่องเสียงวิทยุใช้งานได้ปกตินะคะ นี่ค่ะ เบาะหนังสีแดงนะจ๊ะ เบาะไม่มีรอยขาดไม่มีรอยย่น พูดถึงภายในออปชั่นของเขาเรียบหรูดูดีนะคะ สไตล์ก็คือสวยมากเลยนะคะ เรียบหรูดูดีนะจ๊ะ นี่ เป็นปุ่ม push start นะคะ คันนี้เป็นโฉมหน้าใหม่นี่เป็นแบบสภาพสวยนะจ๊ะพี่จ๋าสภาพสวยแน่นอนนะจ๊ะ อ่ะ ใครที่สนใจอยู่นะจ๊ะสำหรับเจ้า Toyota Fortuner นะจ๊ะ สองจุดสี่ วี Navi เนาะ รับประกันแน่นอนนะจ๊ะรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ด้วยนะคะรับประกันโครงสร้างหลักรถไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมค่ะพี่พี่ขาไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะพี่จ๋าไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะ มั่นใจได้เลยนี่ ใครที่หาอยู่นะจ๊ะสำหรับเจ้า Toyota Fortuner นะจ๊ะออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะขึ้นอยู่กับเอกสารแหล่งที่มาของรายได้ลูกค้าเป็นหลักเลยนะจ๊ะ ไม่ว่าทำอาชีพอะไรนะคะอยากจะออกรถกับน้ำฝนออกได้ทุกอาชีพค่ะให้มีแหล่งที่มาของรายได้ให้ชัดเจนนะคะก็สามารถออกรถกับน้ำฝนได้นะคะพี่จ๋า สนใจคันไหนรุ่นไหนสอบถามได้นะจ๊ะสนใจคันไหนรุ่นไหนสอบถามได้นะคะ นี่เพดานก็สะอาดสะอาดนะจ๊ะไม่มีรอยยันรอยเจิมมาให้ดูทุกซอกทุกมุมของตัวรถกันเลยนะคะมีปุ่มที่ชาร์จแบตให้ด้วยนะคะเป็นนี่เป็นปลั๊กเลยนะจ๊ะ อ่ะ สวยนะคะพี่จ๋า พี่ๆคนไหนที่สนใจทักหาน้องฝนได้นะคะติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้าค่ะศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้านะคะติดต่อกันเข้ามาได้นะคะลูกค้าคนไหนที่หาอยู่นะะเรามาดูสีขาวกันบ้างนะคะ Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี Navi นะคะปีสองพันสิบแปดนะคะราคา แปดแสนเก้าพัน รถมือเดียวป้ายแดงสภาพสวยๆคันนี้เลยนะคะเปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้งสี่เส้นนะคะล้อแม็กเดิมโรงงานนะคะมีบันไดข้างขึ้นให้นะคะคันนี้ก็สภาพสวยนะคะพี่สภาพสวยนะคะเดี๋ยวเรามาดูภายในนิดนึง นี่ค่ะ นี่เลยเบาะหนังสีน้ำตาลนะจ๊ะเบาะไม่มีรอยขาดไม่มีรอยย่นมีตรงนี้ให้เรียบร้อยปรับไฟฟ้าได้แปดทิศทางนะคะตามความต้องการเลยนะจ๊ะปรับได้หมดเลยนะจ๊ะ นี่ เกียร์ออโต้นะจ๊ะ คันนี้ก็สภาพสวยนะคะพี่ คันนี้ก็สภาพสวยนะจ๊ะสีขาวสีขาวสวยนานๆเข้ามาครั้งหนึ่งนะจ๊ะรถสภาพดีๆสวยๆแบบนี้หาไม่ได้แล้วนะรถสภาพสวยๆดีๆหาแบบนี้หาไม่ได้แล้วนะคะพี่ๆคนไหนที่หาอยู่นะคะทักกันเข้ามาได้นะคะติดต่อน้องฝนได้เลยนะจ๊ะตรงนี้พับเบาะได้นะคนด้านหลังนี่ตรงนี้ก็พับได้นะคะถ้าเอ่อไว้วางจักรยานหรือว่าตั้งของวางของใส่ของได้หมดเลยนะคะพี่ขาใส่ของวางของได้หมดเลยนะคะพี่ๆจ๋าอ่า สภาพดีๆแบบนี้นะคะหาไม่ได้แล้วนะจ๊ะพี่จ๋า นี่ มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ นี่ เปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้งสี่เส้นนะจ๊ะ อืม สนใจคันไหนรุ่นไหนสอบถามได้นะคะพี่พี่จ๋ารถสภาพสวยๆแบบนี้นะคะรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นะคะรับประกันโครงสร้างหลักรถไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะสนใจก็ทักหาน้องฝนได้ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้านะคะศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า ทักกันเข้ามาได้เลยค่ะ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้อย่างแน่นอนนะคะ รับประกันโครงสร้างหลักรถไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ ไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะพี่ไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่พี่จ๋า ร้านนะคะมีทั้งหมด สาม สาขานะคะสำนักงานใหญ่นะคะ อยู่กรุงเทพมีนบุรีนะคะแล้วก็อยู่สุราษฎร์ธานี สอง สาขานะคะ สุราษฎร์ธานีอยู่ที่สี่แยกตาปานแล้วก็อีกหนึ่งสาขาอยู่ทางไปสนามบินนะคะไปที่ไหนก็แวะไปที่นั่นได้ สามารถแวะกันเข้ามาชมรถเข้ามาดูรถได้เลยนะคะพี่จ๋าติดต่อน้องฝนได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า ติดต่อกันเข้ามาได้อยากดูรถคันไหนเพิ่มเติมหรือว่ารุ่นไหนเพิ่มเติมก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้น้องฝนขอตัวลาไปก่อนค่ะ